คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่2นะครับย้ำหน่อยวันรายการสดนะครับพูดคุยกับอาจารย์เสรีได้ถามเรื่องส่วนตัวหรือร่วมพูดคุยไปกับเราก็ได้นะครับอ่ะมาเรื่องที่2อาจารย์อันนี้ก็เป็นเรื่องครูบาอาจารย์อีกแล้วช่วงนี้สัปดาห์นี้หลายครั้งเราพูดกันเรื่องคุณครูกับเด็กมีปัญหากันเรื่อยๆสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บังคับให้เด็กกราบจากเรื่องอาหารเป็นพงเป็นพิษอันนี้เขาบอกว่าสอบครูพละจอมเดือดหลังปาแก้วใส่ลูกศิษย์หวิดเสียโฉมเขาบอกว่ามีการโพสต์ข้อความคุณผู้ชมเพื่อขอความช่วยเหลือน้องทรายนางสาวนฤดีจอสันเทียอายุ17
ค่ะ
ปีนะครับเป็นนักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมานะครับ คือกลุ่มโคราชเขาก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากถูกนายไพฑูรย์แกลงกระโทกนะครับครูพระวัย58 ปีก็เขาบอกว่าปาแก้วไปโดนบริเวณกกหูด้านซ้ายของน้อง
อือหือ
ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับบวมทับเส้นประสาทคู่ที่7เกิดอาการปากเบี้ยวแล้วก็ใบหน้าผิดรูป
อืม อืม
เวลายิ้มเนี่ยหรือหลับตาซ้ายยิ้มเนี่ยก็จะเบี้ยวตาซ้ายเนี่ยหลับไม่สนิทเพราะใบหน้าด้านซ้ายขยับไม่ได้
อืม
เขาบอกอย่างนี้คุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยหมอให้ดูอาการ6 เดือน นะว่ามันจะน่าจะดีขึ้นดูรูปนี้รูปที่กำลังอินเสิร์ตเนี่ยน่าตกใจน้องเขาหน้าตาดีมากเลยอาจารย์พอมีปัญหาปุ๊บมันแบบ
แล้วปัจจุบันเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างนี้ปัจจุบันเป็นอย่างนี้
ดีขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
เล่าต่อเขาบอกอย่างนี้ว่าตอนแรกไปหาคุณหมอเนี่ยหมอบอกให้ดูอาการ6
อ่า
เดือนแต่พอผ่านไป1
อ่า
เดือนเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นไปหาหมออีกครั้งก็พบว่าเส้นประสาทตาคุณผู้ชมก็เริ่มจะเสื่อมสภาพ
อ่า
ถ้าภายใน3 เดือนไม่ดีขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องผ่าตัดใหญ่กันนะแล้วต้องใช้เงินประมาณ 3-4 แสนบาท
อืม
ก็มีการดำเนินคดีกันจนครูเนี่ยก็เสนอเงินให้แค่ 80,000 บาทแล้วบอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ไปฟ้องร้องเอานี่ตามข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะครับทางร้อยตำรวจตรีนิพนธ์ภักดีแก้วนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็ได้ออกมา บอกว่าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุนะแก้วที่ถูกปาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจปาไปโดนนักเรียนปาไปโดนผนังแล้วไปกระทบโดนหน้าเด็กคือไม่ได้ตั้งใจปาแต่ว่าในขณะเดียวกันคุณผู้ชมเด็กก็ยืนยันว่าเขาปาหนูค่ะนะครับก็พูดไม่ตรงกันต่อมาก็มีการสั่งย้ายครูพละคนดังกล่าวเนี่ยไปช่วยราชการในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชไว้ก่อนแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับอ่ะเล่าเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีเรื่องของการช่วยเหลือว่าช่วยเหลือยังไงเอาเรื่องเด็กกับครูก่อนอาจารย์
ข้อแรกนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
พี่พูดหลายครั้งแล้วว่าคนทำผิดจะไม่มีวันที่จะแก้ไขเนื่องจากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ขององค์กรจะปกป้ององค์กรเสมอ
ครับ ไว้ก่อน
นะคะกี่ครั้งกี่ครา นะคะ
อาจารย์พูดเสมอเช่นโรงเรียนนี้มีเด็กติดยาเสพติดหรือเปล่าพอไปตรวจก็จะไม่มีคือถ้า
ไม่มี รับน้องก็ไม่มี
ใช่รับน้องเด็กจมน้ำเนี่ยไม่ได้รับเขาว่ายน้ำเล่นกันถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ขององค์กรไม่ช่วยกันแก้ปัญหา
คือปกป้ององค์กร
กลัวเสียชื่อ
โดยที่ไม่คำนึงว่า
อ่าฮะ
มันจะทำให้คนที่ทำผิดนั้นไม่เข็ดไม่หลาบนี่ข้อที่หนึ่งนะ
อันนี้ข้อที่1 ครับ
ข้อที่สองถึงแม้จะมีการพูดกันว่าเด็กเล่นโทรศัพท์
ครับ อ่าฮะ
นะครับ การที่เด็กเล่นโทรศัพท์เด็กผิดใช่
ครับ
แต่การลงโทษด้วยการขว้างแก้วใช่หรือ
นี่ไงครับ มันมีการพูดกันหลายครั้งว่าครูเนี่ย ลงโทษเด็กแค่ไหนถึงเพียงพอขนาดเรื่องว่าตีนะครับคุณผู้ชมถ้าจำก๊อฟกับอาจารย์พูดกันหลายครั้งตีหน้าเสาธงเราสองคนยังไม่อยากให้ตีเลยมันเป็นการประจานเด็ก
ใช่ งั้นคุณจะมาขว้างแก้วทำไม
ครับ
คุณเข้าไปสินะอย่างพี่ก็มีครูพละนะคะสมัยเรียนหนังสือ
ครับ
เราเรียกแกว่าครูเด๋อด้วยซ้ำนะคะเพราะแกเป็นคนเจ้าระเบียบมากนะคะแล้วก็
อ่า
เวลาแกบอกให้เด็กยืนตรงแกก็จะตรงด้วย ต่อให้มีหมามาฉี่รถแกแกก็ยืนตรงอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ
อ่า ตรงอ่า
ถ้าเกิดแกไม่พอใจเด็กแกก็ใช้2นิ้วเนี่ยฟาดตรงเนี้ย
อ่าฮะ
อาจจะเจ็บหน่อยแต่มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการขว้างแก้วขว้างทำไม
อืม
นะครับอันที่สอง
ครับ
ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการมานั่งอธิบายเป็นชิ่งขนาดนั้นทำไม
อ่า
ขว้างฝาเด้งโดนโอ
เด้งไปเดิน้
ยแม่เจ้าจะอธิบายทำไม
เฮ้อ เฮ้อ
ตามหลักวิกฤต
ครับ
ยอมรับว่ามันเกิดวิกฤตขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วก็กล่าวขอโทษ แล้วก็บอกว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป จะมานั่งอธิบายแทนทำไม
จริงๆผู้ใหญ่ในองค์กรต่างๆต้องดูรายการเราบ่อยให้มากขึ้นนะเพราะอาจารย์พูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งมากเลยว่าเวลาองค์กรหรือที่ไหนมีวิกฤตอะไรก็ตามอาจารย์จะพูดอย่างนี้เสมอว่า1ยอมรับก่อน
แล้วก็ขอโทษ
แล้วก็ดำเนินว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อ
แล้วก็บอกเราจะดำเนินการยังไง ถ้าจะบอกว่าขว้างหรือไม่ขว้างคนที่ควรจะพูดเป็นใคร
คนที่เป็นคนขว้างนั่นแหละว่า
ถูกต้อง แล้วครูใหญ่จะมาออกรับแทนเขาทำไม การที่ครูใหญ่ออกมาพูดมันยิ่งทำให้ไม่น่าเชื่อถือมันเห็นชัดเจนว่าปกป้ององค์กร
อ่าฮะ
ถ้าเกิดอยากจะให้อธิบายก็ วันนี้นะคะเราได้เชิญครูพละมา
คนนี้มาท่านที่มี
เพราะฉะนั้นครูพละจะชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นจบ
ครับ เฮ้อแต่ก็
จะไปชี้แจงแทนเขาทำไม
อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาก็โดนเขาเรียกอะไรตรวจสอบไปแล้วย้ายไปนู่นนี่
โอ้ยตรวจสอบเขาเขียนว่าผิดวินัยเล็กน้อย
ให้ลดเงินเดือนไม่จ่ายเงินเดือนอะไรไปนิดหน่อย
สภาพการของเด็กคนนี้เล็กน้อยเหรอ
เนาะหน้าเบี้ยวขนาดนี้ยิ่งเห็นภาพนะคุณผู้ชมแบบ น่าสงสารแต่อย่างไรก็ตามอันนั้นดราม่าไปเรื่องนึงตอนนี้มันมีดราม่าเพื่อนในห้องเรียนก็มาโพสต์แฉอย่างที่อาจารย์บอกว่าน้องทรายเนี่ยเธอพูดไม่พูดจริงแต่ไม่หมดนะอย่างที่บอกครูปาแก้วใส่อ่ะ ก็จริงแต่น้องทรายเนี่ยเล่นมือถือครูเลยโมโหอย่างที่บอกปามากระทบกระจกแล้วคนอื่นเนี่ยเขาหลบทันหมดเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นโทรศัพท์นางเป็นคนเดียวที่เล่นโทรศัพท์อยู่ก็เลยมองไม่เห็น
ไม่ต้องมานั่งแก้ตัวเลยหนูจ๋า
ครับ
ครูไม่ควรขว้างแก้วจบ
ตั้งแต่ต้นถูก
จบเลยจบปะ
ต่อให้เพื่อนๆรู้สึกว่าครูอาจจะรู้สึกปกป้องครูแต่อย่างไรก็ตามเราคุยกันว่าการทำโทษเด็กเนาะ
ครูไม่ควรขว้างแก้ว
จบไปเนาะ
ถามว่าแก้วเนี่ยโดนเข้าไปมันเจ็บไหม
ก็ดูสิเจ็บไม่เจ็บอาจารย์หน้าเบี้ยวขนาดเนี้ยโอ้โห
แล้วมันไปโดนอะไรเรารู้ไหมขว้างไปจะโดนตรงไหน โดนตาได้ไหม
<laughs>
แก้วมันไม่มีตา
แต่อีมือที่
เพราะฉะนั้นหนูทั้งหลายที่บอกเพื่อนพูดไม่ครบ
ส่งไปเนี่ย ครับ
เอาอย่างนี้ถ้าเพื่อนพูดไม่ครบว่าเพื่อนเนี่ยเล่นโทรศัพท์
ครับ
การเล่นโทรศัพท์ก็ผิดไม่ได้บอกว่าไม่ผิด
ผิด ผิด
แต่ความผิดของเด็กไม่ควรจะถูกลงโทษในการขว้างแก้วใส่แค่นั้นนะจบ
ดังนั้น น้องๆถ้าดูอยู่เรื่องที่คุยโอเค เพื่อนอาจจะเล่นโทรศัพท์พูดไม่หมดพูดไม่หมดหรอกแต่ครูวิธีการทำโทษต้อง
ยังไงก็ไม่ควรขว้างแก้ว
นะครับแต่อัปเดตหน่อยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้มูลนิธิปวีนานะครับก็ร่วมกับโรงพยาบาลยันฮีนะครับก็มาช่วยเหลือน้องก็จะรักษาน้องโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับก็เอาใจด้วยเอาใจช่วยอาจารย์ไม่ว่าจะใครถูกหรือใครผิดเนี่ยน้องที่โดนทำโทษไปแล้วอ่ะเห็นหน้าเดิมเขาก็สวยงามเนาะเราก็อยาก
แต่ขอสรุปตรงนี้นะครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครูบาอาจารย์จะลงโทษเด็กอย่างไรดูให้มันพอเหมาะพอสม
อือฮึ
อย่าไปคิดถึงแต่ว่าอยากจะลงโทษ
ครับ
แต่ให้คิดถึงว่าผลลัพธ์เมื่อลงโทษไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
การตีเด็กหน้าเสาธงจะเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตเด็กคนนั้น
อ่าฮะ
การขว้างแก้วอะไรจะเกิดขึ้นกับเด็กคนนั้นคิดซะบ้าง
เราพูด
เป็นครูบาอาจารย์แล้วคิดให้มันลึกๆคิดให้มันไกลๆ
กันมานานนะอาจารย์เรื่องทำโทษนักเรียนของครูเนี่ยว่าแค่ไหนเหมาะสมจริงๆอยู่โรงเรียนชายล้วนมาเขาก็ตีกันแบบ แต่แบบเหมือนผู้ชายมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่แบบแค่ไหนมันถึงเหมาะสมหรือครูทำได้อาจารย์ว่า
ก็สมัยนี้อย่างที่บอกถ้าจะตีนะก็ตีแล้วก็พูดไปด้วยสอนไปด้วยนะคะ
ครับ
แล้วอย่าไปจงใจตีให้เด็กเจ็บด้วยการฟาดซ้ำที่เดิม
อาจารย์ก็เคยพูดเรื่องฟาดได้
แค่นั้นแหละ
ครูเดี๋ยวนี้เก่งฟาดที่เดิมได้หลายๆครั้ง
นั่นคือใจร้ายจงใจให้เด็กเจ็บปวด
ดังนั้นคือถามว่าเราสองคนเห็นว่าตีได้ไหมทำโทษได้ไหมทำได้แต่ต้องพอเหมาะพอควร
แต่ด้วยจิตใจที่เมตตา
เนาะสอนให้เขาปรับตัวไปปรับ
ฟาดไปอันนี้เพราะอย่างนี้ฟาดไปเพราะอย่างนี้แล้วไม่ต้องฟาดให้มันตรงกันแล้วไม่ต้องฟาดให้มันแรงนัก
อะไรอันนี้ เนาะ ฝากเอาไว้แล้วกันละครับครูบาอาจารย์คนที่ต้องดูแลเด็กทั้งหลาย ถ้าเรามีความเมตตาแล้วเรารักว่าเด็กคนนี้เป็นลูกศิษย์ของเราเราคงไม่อยากให้เขาเจ็บตัวจนเกิน
คือถ้าหากว่าเมื่อเช้า
ครับ
ก๊อฟได้ดูข่าวการสอบครู ก๊อฟจะเวทนา ประเทศไทย
ครับ
สอบครูนะคะรับ30คนรับ40คนสมัครกัน 3,000 กว่าคนและจะเข้าสอบนะต้องผ่านเครื่องสแกน
กลัวทุจริต
ไว้ใจไม่ได้แล้วเหรอ
กลัวทุจริต
คนจะมาเป็นครูนะคุณต้องสแกนคือเราเข้าใจคนที่สแกนก็เพราะคุณทุจริตจนเขาไม่ไว้ใจคุณ
อ่าฮะ
และการที่คุณเป็นครูบาอาจารย์และคุณทำให้ภาพนี้ปรากฏไปทั่วโลกเนี่ยโอ้โหไม่ไหวค่ะ
เนาะ ภาพลักษณ์ของคุณครูนะครับช่วยกันหน่อยละกันหลายคนเป็นครูและดูรายการเราอยู่เราไม่ได้บอกว่าอาชีพนี้ไม่ดีนะในทุกอาชีพมัน
จงเป็นครูอาชีพไม่ใช่เพียงแค่นึกว่าจะมีอาชีพเป็นครู
นี่แหละครับชัดเจนที่สุดผ่านเรื่องนี้ไปเลยไปเรื่องต่อไปเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กกับผู้ใหญ่เหมือนกันครับอาจารย์เขาบอกว่าแฉแอดมินเพจดังหลอกเด็กสาวโชว์ภาพหวิวส่งกลุ่มหื่นกลุ่มลับเขาบอกว่ามีการโพสต์แฉแอดมินเพจดังเพจหนึ่งนะครับเขาบอกว่าชอบขอรูปเซ็กซี่จากสาวๆเพื่อแลกกับของหรือ แลกกับของนี่ก็ไม่แน่ใจว่าของอะไรนะแล้วก็ไปทำการตัดต่อแล้วก็ไปโพสต์ในกลุ่มลับซึ่งกลุ่มลับเนี่ยนะครับอาจารย์เราจะชมภาพเหล่านี้ได้เนี่ยต้องเสียค่าสมาชิกนะ500 บาทซึ่งคนโพสต์ระบุว่าทำแบบนี้ทำให้ตนเสื่อมเสียแล้วก็อับอายนอกจากนั้นมีเด็กสาวบางคนถูกแอดมินล่อลวงไปละเมิดทางเพศด้วยคนโพสต์ก็ออกมาโพสต์เพื่อบอกว่าต้องการเตือนชาวออนไลน์ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ นอกจากนี้เจ้าตัวยังนำต้องการนำตัวแอดมินเนี่ยมาดำเนินคดีเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนทั้งนี้เจ้าตัวสารภาพนะครับว่าตอนนั้นเป็นเด็กทำไปด้วยความคึกคะนองและเชื่อใจรวมถึงอยากได้สิ่งของที่เป็น limited edition ที่เขานำเสนอนะครับแล้วก็แต่จากการเปิดเผยแชทนะครับเด็กคนอื่นพบว่าจะถูกตามตื้อขอรูปโดยการมีเงินมาล่อมีสัญญาว่าจะเก็บไว้ดูคนเดียวเด็กก็เชื่อแล้วก็มีโอนเงินให้จริงๆโดยรูปแบบเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนอารมณ์จัดประกวดภาพโป๊ภาพวิวว่าปะทำไม ถ้าใครเปิดมากก็จะได้แต้มรางวัลมากเช่นได้เสื้อได้พวงกุญแจอาจารย์ครับถอดเสื้อนี่แลกเสื้อพวงกุญแจเคสโทรศัพท์
เอางี้
ครับอาจารย์
สามงอ
งอที่หนึ่งครับ
งก
งกอันนี้ใครงก
ทั้งสองฝ่าย เป็นความโลภทั้งสองฝ่าย
ครับ
ฝ่ายเด็กจะอ้างความเป็นเด็ก ก็คงไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าคุณรู้จักว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นทรัพย์อันไม่ควรได้ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโดนเขาหลอกล่อ
งกอยากได้ก็เลยโดนเขาหลอก
เมื่องกก็เลยงง
งงอันที่สองงอที่
พอเขาพูดอะไรคิดไม่ทะลุ
คืออยากได้อย่างเดียวเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นะ ก็เขาพูดอะไรมาไม่รู้งง สุดท้ายก็เลยโดนเขาหลอกโง่
โง่ เฮ้อ
ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องนี้นะ
ครับ
เรื่องแชร์ลูกโซ่เรื่องอะไรต่างๆเรื่องตกทองเข้าข่ายเดียวกันค่ะ
งก
คุณงกเขาพูดมาคุณจึงงง
งง
และสุดท้ายคุณก็โง่เป็นเหยื่อเขา
เพราะจริงๆหลายคนก็พูดนะครับเรื่องหลอกลวงแบบนี้มันไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายแล้วแพง
ใช่ too easy to be true นะคะง่ายเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องจริง สมัยก่อนเขาเล่นแชร์น้ำมันกันเขาอะไรกันพี่ไม่เคยเล่น พี่บอกอะไรรู้ไหมถ้าหากว่าเล่นแชร์น้ำมันแล้วมันรวยเราก็บอกคนไทยว่าอย่าทำมาหากินอะไรเลยนั่งเล่นแชร์น้ำมันไปก็แล้วกัน
เนาะแล้วมัน
ใช่ไหม
ถ้ารวยขนาดนั้นเขาก็คงไม่มาแบ่งเราหรอกเขาก็ลงไป
มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไอ้การที่คนเขาบอกอ่ะ คุณ เอาทองนี้ไปแบ่งส่วนมาก็แล้วกันแต่คุณไปขายเอานี่ทอง2 บาทนะได้ 40,000แต่ฉันเอาแค่10,000เดียวแล้วคุณไปขายเอาแล้วกัน
มันก็เหมือนแบบโอ้โหได้ของมาเยอะนี่ไง
งก
งกแล้วพอเขาพูดเราก็งงงงงแล้วก็ในที่สุดก็โง่
งงโง่ นะ
จริงๆไง
นี่ก็เหมือนกันเด็กพวกนี้ก็อยากได้ก็เลยงกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอเขาพูดหนุนพูดดีก็เบลอๆไป
อยากได้อยากเบอร์
สุดท้ายก็โง่เป็นเหยื่อเขา
เสียค่าโง่ไป
เฮ้ยคือไม่รู้ว่าจะสงสารหรือจะสมน้ำหน้าดี
เอาจริงๆอาจารย์คนที่เข้าไปชมภาพที่เขาโพสหลายคนก็ด่าทั้งคู่แหละ
ก็อย่างที่พี่บอกไงงกทั้งสองข้าง อีกฝ่ายนู้นก็ชั่วและงก แต่ฝ่ายนี้งกงงโง่
ก็ อย่างนี้เรียกว่าโชว์โง่ไหมอาจารย์อยู่ๆก็เอาเรื่องของตัวเองมา
ใช่คือไอ้คนที่มันหลอกให้คนทำเนี่ยถ้าไม่ชั่วเนี่ยคิดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง ใช่ไหมคะแต่ขณะเดียวกันสำหรับคนบางคนที่มันไปทำตรงนี้
ครับ
การเปิดนมเปิดต้มให้คนเขาดูมันเป็นเรื่องสมควรเหรอ
เนาะ
เอาอย่างนี้ต่อให้ได้ของหรือไม่ได้ของอะไรต่างๆ พ่อแม่สอนมาเนี่ยไม่ฟังบ้างเลยหรือไง
นี่ไง
อะ ร่างกายของคนเรามีส่วนควรเปิดมีส่วนควรปิด พ่อแม่ไม่สอนเหรอหรือสอนแล้วไม่จำ
น่าจะไม่ได้จำ <laughs> ไม่อยากจะด่าพ่อแม่หนูนะแต่เด็กก็อย่างเงี้ยอาจารย์อย่างที่บอกแหละพองกงงแล้วก็โง่พอโง่ไปแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทำในฉลาดคือออกมาเตือนคนอื่นโดยไม่ได้รู้
ถ้าเกิดพี่บอกกับก๊อฟนะ
ครับ
ให้เมสใบหนึ่ง
เฮ้ย
แก้ผ้าถ่ายรูปหน่อย
เอาวะเนี่ยงกแล้วก็งงใบหนึ่งเลยนะอาจารย์
แอมเมสใบหนึ่งแก้ผ้านะ
เราก็โตเกินกว่าจะทำแบบนี้อาจารย์
พี่ว่านะถ้าเด็กเนี่ยนะได้รับการอบรมสั่งสอนมาดีย่อมรู้จักคิด
เนาะ
ว่าไอ้การที่เราจะเอาข้าวของมาโดยมันเป็นทรัพย์อันไม่พึงควรจะได้แล้วต้องทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร เปิดในสิ่งที่ไม่ควรจะเปิดเนี่ยมันสมควรเหรอ
เนาะ เตือนเอาไว้แล้วกันครับก็ว่าจบเรื่องนี้สามงอที่อาจารย์บอกดีมาก อย่างงก จนงง
แล้วเลยโง่
แล้วมันก็โง่นะครับดังนั้นก็ฝากไว้แล้วกันเพราะว่าออกมาพูดอย่างนี้ตัวเองก็โดนตำหนิติเตียนจากสังคมแน่ๆไปด้วยเนาะไม่ได้มีใครสงสารแต่อย่างไรก็ตามเขาออกมาพูดแล้วน้องๆเด็กๆที่กำลังอยู่ในวงจรแบบนี้
โดนด่า
มีคนบอกให้หนูฉลาดขึ้นแล้วนะอย่างงกจนโง่เพราะตรงกลางมันงงเบรกมาเบรกดีกว่านะครับคุณผู้ชมคุยกับเราด้วยนะ Facebook Live ก็ได้คุยกันเข้ามาเดี๋ยวช่วงหน้าก็ว่าก็จะต้องเลือกมาตอบซะหน่อยแล้วกันแต่ตอนนี้เบรกครู่เดียวครับเดี๋ยวเจอกันครับ